สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้2ทุ่มเศษๆนะครับ 23 มิถุนายน 2568 ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ แจ้งข่าวดีอสมครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวครับว่า วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ จะมีการเปิดประชุมสมัยสามัญ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งพอเปิดประชุมแล้วนะครับ ในสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการประชุมสส และจะมีการพิจารณา กฎหมายต่างๆนะครับที่ได้มีการเสนอเข้าไปสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาออกกฎหมายหลายฉบับนะครับ แล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวกับพี่น้องอสมด้วยนะครับ โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินระบุว่า ร่างกฎหมายพระราชบัญญัติอสม หรือว่าร่างพรบอสมขณะนี้ อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้ว และ มีข่าวดีจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ร่างพรบอสม ก็จะเริ่ม พิจารณากฎหมายโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เริ่มพิจารณากฎหมาย 3 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับก็เป็นข่าวดีกับพี่น้องอสมครับรอติดตามรอลุ้น การพิจารณากฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปว่าร่างกฎหมายพรบอสมจะออกมาอย่างไรและจะพิจารณาสำเร็จและประกาศใช้เป็นกฎหมายเมื่อใดแต่นายสมศักดิ์เทพสุทินระบุว่าเริ่มพิจารณากฎหมายร่างพรบอสม 3 กรกฎาคม 2568 นี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องอสมครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องอสมปฏิบัติงานภายใต้ระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขพ.ศ. 2554 แต่ว่า ถ้ามีการออกกฎหมายเมื่อใดมันก็จะเป็นการยกระดับอสมให้มีการปฏิบัติงานและปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายจะเป็นอสมตามกฎหมาย ก็จะมีความมั่นคงและมีเครดิตต่างๆสำหรับอสมพร้อมทั้งสวัสดิการต่างๆอสมจะดีมากยิ่งขึ้นครับแจ้งข่าวดีอสมประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ